โอ้ย มา มีคนมา มีคนมา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง โอ้เพื่อนมันมา
ชั้นไหนชั้นหนึ่งใช่ไหม
ชั้นไหน
ชั้นสองชั้นสอง
Fox three, sending it home. Under fire. Reloading.
ตัวแตกแล้ว
เออเซียมีเซียมีเกาะม่วง
Killed an enemy.
อ๋อ
Impressive.
น้องหนู
I'm here. So let's get you a do-over, huh?
ไม่มีนะ เอ๊ะ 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 ไม่ใช่
Whole squad's down.
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
We made the right choices.
จุกซะ
Nice kill. I never saw it coming.
เสียเวลามากเลยตัวเนี้ย
โอ้กล่องเต็ม เลย
Evo shield here. Level three. Danger move. Nice. We're already inside the next ring.
ผมชาร์จ
ระวังระวังระวังข้างใต้ระวังข้างใต้
We got another squad extending to engage. We're not alone, squad. Got a bogey.
ข้างบนมีนะ
Reloading.
มันผมล็อกประตูแล้ว
กันไว้กันไว้
Reloading. Recharging my shields. Contact.
ข้างบนข้างบนข้างบน
มิลาดมิลาด
ไม่ใช่ตัวปลอมฮ่า sorry
มันคราฟอ่ะ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
Throwing Arc Star.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
อย่าเข้าซ้ายนะ
Need to re-
ระวังระวังระวัง
โอ
Under fire.
้
Fox three. I got radar lock.
ข้างล่างก็มี
Opening fire.
มันมาแล้ว
น็อกหนึ่ง
ไม่นะ
นะครับสวย ครับ
Need to recharge my shields.
เอ้ย มันมาแล้ว
We got another squad extending to engage.
อุ้ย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 โดน
Need to recharge my shields.
ชาร์จไรเฟิลจากนู่นไกลมาก
เอาอ๋อตีข้างบนเอาไว้ที่หลังก็ได้เออเคลียร์ตีตรงนี้ก่อน
แป๊บหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
ขอปั๊มแป๊บนึง
มิลาดเกาะแตกมิลาดเกาะแตก อุ้ยโอ้โห
ใจเย็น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 เพิร์ด
เยอะนะเยอะนะ
เพิร์ดเพิร์ดอยู่คนเดียว
โอ้มันชาร์จอะ
ดาว
ผม ให้มันดมแก๊สอยู่ตรงเนี้ย ออกเทน
ดาว
Recharging my shield.
เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว ผมขวางประตูให้เอา มันมันชุบกันอยู่พี่มันชุบกันอยู่
All squads down. We made the right choices.
มันอยู่ข้างในมันปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่
มีตัว
ตายหมด
โอเค
โอ้ได้ไฮไลท์คลิปได้เว้ย
โอ้โห
อุ้ย
มันอยู่ในฮัมมอนใช่ไหมน่าจะอยู่ในฮัมมอนแน่เลยอ่าฮัมมอน
มันมีเกตด้วย
คอมมอนตีหนึ่งแล้วก็ <coughs> ไอ้หน้าประตูวาร์ปตีหนึ่ง
เห็นเห็น airdrop แล้วอยากวิ่งเข้าไปเอามากเลย ถ้าได้เคเบิลก็แชมป์อ่ะ อ๋อมีตัวอยู่บนบ้านด้วย
เหมือนมีอ้าวมีมี
บนบ้านบนบ้าน
มันมันบวกกันอยู่
อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวอยู่อยู่นี่รออยู่นี่นะรออยู่นี่นะ
ได้ได้
รออยู่นี่กันนะ
Mission Impossible ป่ะเนี่ย
เปิด portal ไปเอา
ใช่ใช่ คือเป็นคนหิว airdrop อะเห็น airdrop ไม่ได้ต้องวิ่งเข้าใส่เลย
เหมือนเพื่อนผมแหละ วิ่งไปปุ๊บสรุปโดนยิงตายเฉยเลย
ไปเลยไปทางปลอดภัย
ผมเชื่อพี่ทำได้ โอ้โห
เกลือ
กระเป๋า
อีกฝั่งหนึ่งอะพี่
<laughs>
ล้วนๆกระเป๋าล้วนๆเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
Hostile close.
ตัวหนึ่งลุมยิงมันลุมยิงมันตัวข้างหลังตัวเดียว
Opening fire.
ใครว่าตัวเดียวไม่ตัวเดียวนะ
Under fire. Arcstar out. Fox three, launching missile.
อ๋อมัน
อุ้ยจากไฮกาวยิงมา แม่งเอ้ย
Recharging shield.
ระวังไฮกาวนะ
มันอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
They spotted me.
คือระวังไฮกาวบน นั้น
I'm taking shots.
โอ้ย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 โดนเผา
Charging up my shields. Recharging my shields.
ก่อแตกก่อแตก
ไม่ดีอะตรงเนี้ย โดนข้างบน เล่น ลงล่างละ
ยิงไม่โดน
Watch yourself.
ก็แตก ตาย
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยถามจริง
ไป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 
Reloading.
มีมีมีไฮกาวมี
Reloading.
มันยิง charge rifle มาอยู่
อ้าววิกฤตกระสุนอีกอะฉากนี้ดราม่าแน่กระสุนไม่มี วงน่าจะจบตรงตรงเนี้ย
We should go here.
ถ้าคิดคิดไว้นะน่าจะเข้า
เราต้องไปยึดก่อนปะ
อุ้ยกระสุนหมด
มันมีคนอยู่ในฮัมมอนอ่ะผิดที่ผิดฝั่ง
อ๋อ
ติ๊กผิดฝั่ง
Let's explore this way.
บอกแล้วไปอยู่ตรงนี้
เจ็ดสิบเหรอโอ้โห
เฮ้ย
เข้าวงได้ง่ายอยู่นะมีพอเท่าเข้า
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย มองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยเล็กร้อยสามสิบ ความหวังอยู่ไม่ไกล
อีกนิดนึง ยิงต่อกันเข้าไป
อ่ารอด แต่จริงๆเข้าขวาดี กว่า
Hostile right here.
มันมุมสบายมันอ่ะ
เราเข้ายาก
เราจะไปยังไงดี
วิ่งออกขวาง่ายสุดละ ขวานี่สบายสุด
เฮ้ยอ๋อมี
มี Charge Rifle นะ
ใช่มี Charge Rifle แล้วก็กิบบี้เกาะ ทอง
forty-five seconds, rings close.
แต่มันยิงไม่โดนสักครั้งเลย
เฮ้ยมันวิ่งโยกอ่ะ มันวิ่งโยกออกขวาไป ออกขวามา
ไปเราวิ่งขวาดีกว่า มามามา
นี่นี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
We're close to the ring. thirty seconds left.
อยู่ใต้เท้า ใต้เท้าตัวหนึ่ง เอ้ยใต้เท้าตีหนึ่งพูดผิด
เฮ้ยเปิดประตูนู่นนู่นนู่นวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Bogey spotted out there.
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงวิ่งตามไป
Ring closing in ten. It's close.
เพราะวงมันบีบแล้วนี่เอง
รอรอรอให้มันโดนบีบอะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ จนกว่ามันจะเห็นเรา
We're outside the ring. Move, unless you want to get barbecued.
ค่อยไปวงมันบีบช้าอยู่ เอาเข้าเข้าเข้า
ไปมันบวกกันแล้ว
มันสู้กันอยู่
เข้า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 
เราเติร์ดเลย เราต้องเติร์ดแล้ว ก็แตกดาว
อุ้ยวอลคิลี่วอลคิลี่ก่อแตก
โอ้โห
That was the last one.
อุ้ยเฮียโดนอืม
บัตรฮาว
เฮ้ย
ถอยไปนุ่มเอ้ยนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งหลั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 ง
อุ้ย
จะจะเก็บของจะเก็บเกาะ
อุ้ยนิดเดียว
จะสวอปเกาะใช่ไหมไม่ทัน
จะรูท จะรูทเกาะแต่เป็นรูทโดนคน โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่
ไปเก็บของผมขึ้นมาเฉยเลย
ใช่พี่ไม่พี่จะเก็บเก็บ banner เราแล้วพี่จะเก็บเกาะเราไง
อ๋อ
Champions.
แล้วพี่จะยิงต่อ แต่ไปโดนดึงพี่แอม เสียเลย โอ้เราไปยิงช่วยพวกนั้นพวกนั้นเลยรอด โอ้ damage สองพันหกเอง
โหสองพันหก